สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ผม
อาจารย์สมนะครับเนาะอดีตปู่ลึกลับครับพี่ครับผม
ตำนานตำนาน
ตำนานผ่านไป เป็นตำนานไปแล้วครับเนาะ ครับผมเดี๋ยว
ก็ไปเห็นหน้าตลอด
เออตำนาน
บาดนี้บ่มีปิด
หมูมีผิด
มีปิดบังพี่น้อง
บ่มีปิดบัง
เนาะ ตัวเลข
ครับผม
แนวทางนี่ก็
ตัวเลขแนวทางของเพิ่น
ไปทั้งใดก็มีแต่เข้าเจ้า เนี่ยมึง
เออเป็นจังได
โอ้ย
คนดัง
คนดังเลย
<laughs>
ได้ยินแต่เสียง บาดนี้เห็นหน้าจ้าๆเลยบาดนี้
ก็เจ้าเบิ่งกีบอื่นบ้านอื่นก็เจ้านำมาฮอดเฮียนพี่เนาะ
อืม
โอ
โอ้หูจักกะเตี้ย
้
ก็เจ้าอยากก็เจ้านำมาฮอดเฮียนโอ้
อืม
สิไปอยู่ไสบาดนี้วะติ
อืม
เห็นตัวบาดนี้แล้วทะ บ่ได้ถามยาก
บ้าน ขี่รถพากันมา เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็มา
โอ
โอ้้ เป็นเลยเนาะ
ถาม
เป็นจังไดก็งวดที่แล้วคือว่า ผิดทั้งบนทั้งล่าง
โว้ ยผิดแต้มหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่แบบบ่ให้กลับอีกต่างหาก
ผิดไก่ ผิดไก่กับใครเนี่ย
ผิดแน่มองเสียใจนี่วะดิ
เว้อ
รอดพื้นรอดพื้น
โอ้
เนาะสองฟองหลาย
ยโอ้ยโอ้ย
สอง
กับเป็นสัตว์ตะ
แมน
เงือดเลยเว้ย
<laughs> รอดฟอง
ลอดปองเนี่ยซองปองเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ย
ว่าอยู่กันมันเพราะว่ามันเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วมัน
อืม
ย่านมัน นั่น
มันเลยลอดปองอีหลี
เมียน
อืม
รอดก็รอดไปไกลใครอยู่ดิเดี๋ยวนี้
เนาะ
รอดใกล้ๆนี่จี
แต้มหนึ่ง้
โอ ย
มันบ่ไก่แล้วหลอดปองให้เราไก่นี่แล้วเนาะ บาดนี้เป็นจังไดงวดนี้ฝันว่าจังไดอาจารย์
ว่าเนี่ย ฝัน ขึ้นที่แรกฝัน ว่าก็จังไปบ้านนี่ล่ะ
อืม
ไปบ้านผู้นี้บ้าน น้องบัวน้อยผู้นี้
โอ
โอ้บ้าน้เก่า
บ้านเก่าผู้นี้
โอ้
สงสัยเรียกว่านี่ก็ตัวเก่าตัวที่บอกไปเห็นบ่ว่าซั่นนี่
โอ้
ก็เลยฝัน
ครับผม
เล่าอัน ไปกราบ
แนวทางรัฐบาลไทย
อาจารย์แม้จะกราบพระกราบอาจารย์นะ
อืม
กราบเนี่ยคู่อยู่บ้านพุ่นล่ะ
อืม
ไปกราบเพิ่นเลยว่า โอ้ย อายุทั้งกัน
แนวทางรัฐบาลไทย
67แล้วก็ยังเอาเมียอยู่เนาะว่าซั่น
อายุ67
โอ้โต
อืม
ฟังไว้เด้อ FC ฝันซำนี้เด้อ ฝันซำนี้ไหน
อืม
ไปหาแม่ชี
บัวไปหาอาจารย์
โอ้
อันนี้ก็ยากจัง
อยากเอาแต่น้ำเมสซี่เนาะโอ
ยากแต่ถ้าเมเซียเลยอะไรก็ได้
้ย นี่เนาะ อยากแต่น้ำเมสซี่เว้ย
โอ้ไปหาอาจารย์เก่า
ไปหาอาจารย์อยู่บ้านพุ่นล่ะ
โอ
เออ้
ก็เลยไปกราบเพิ่น ไปกราบ
อืม
บานนี้ไปกราบแล้วบานนี้หัน
อืม
เล่าเลยวะ
ครับผม
โอ้ย อายุตั้ง67แล้วก็ยังเอาเมียอยู่เนาะว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันก็บ่ได้ตียากแล้วเนาะ
เอาก็บ่ได้ตียากแล้วรอบแรกก็ยังว่า ตัวเดียวโคโลล่างอย่างเดียวเลยบ่ต้องกลับ
โอ้
โอ้
เป็นเหมือนใจล่าง
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับครับพี่ครับผมอายุ67ปีป่านนี้ยังเอาเมียอยู่ อืม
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 เพิ่นทักในฝัน
เด้อในฝันนี่
เพิ่นในฝันเพิ่นไปกราบ
แต่ว่าผู้ นั่งเว้าอยู่นี่บ่ฮอดเด้อ
<laughs>
เนาะ
เออ
โอ
เออโอ้ตัว้ผู้นั่งเว้าอยู่นี่เพิ่นห้อง67ดิ
บ่แล้วตั้งฮอด67วัยรุ่นอยู่เนาะ
โอ้
45นึงพอสมัยก็ได้
โอ้
<laughs>
เออ
นี่บ่ฮอดปานนั้นเด้อเตี้ย
ครับยังวัยรุ่นอยู่ครับพี่ครับผมเออ
สิไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่
เนี่ยจะไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่
เงินเดือนนี่บ่ได้อยู่ดีเนี่ย
เออ โอ้เงินเดือนกับพ่อไหนน้ำเพิ่นอยู่
บ่เลี้ยว
ว้าย
ว้าย
<laughs> เออ
มาสร้างสิว่าเถอะว่าติ
นี่ทางสิวัด
อืม อืม
ยังว่าโอ้ยตั้ง67แล้วยังเอาเมียอยู่เนาะว่านั่น
โอ
อืม้
โอ้ย
เพิ่นละถามว่าจังซั่นเด้
เป็น ให้ปริศนามา
เพิ่น ห่วยแม่นบ่แม่นปริศนาแล้วเพิ่นบอกตรงๆเลยแล้ว
โอ
เออ้
โอ้เลยคิดว่า67นี่เป็นลาง
แม่น
คือสิว่าลาง แต่อาจารย์ก็
ลางตัวนั่งอยู่ข้างใต้เนาะ
หึ
อืม
ไผนั่ง
นั่งอยู่ข้างใต้ไหม
โอ้อาจารย์ชมื
อ ม
อืม
ลางตัว
อืม
แม่นบ่ล่ะเพิ่นนั่งอยู่เทิงพุ่นเนาะ
อืม
ครับผม
เพิ่นนั่งเทิงเตียงแม่นบ่ล่ะ
เออเออ
เพิ่นนั่งเทิงพื้นนี่ไหม
อืม โอ้อาจารย์สมนั่งอยู่ข้างล่าง
แม่น
เพิ่นอุปชาเก่านี่เพิ่นนั่งอยู่เทิง
เออนั่งเทิง
เพิ่นละ ห้องมาถามมาบอกว่าอายุ61ปีคือ
ยังเอาเมียอยู่แล้วว่า
ยังเอาเมียอยู่บ่ติ โอ้ครับ FC ครับผม ฟังคักๆเด้อครับเด้อ
อันนั้นล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวเอาบัดนี้
โอ้เอา
บาดนี้ฟังบนเด้อบาดนี้
บนบัดนี้ เออเอาชุด
เอา
บนฝันเมื่อคืนนี่
บนครับ เออ
โอ้
คือฝัน
แม่นบนฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ไปหาจับไว้ก็จับไว้เด้อกันมี
อืม
โอ้
เน้นทั้งลอตเตอรี่อยู่บ่ครับ
แม่น หาจับไว้รถ
สลากกินแบ่งรีบไปเก็บไว้
ครับผม
67
อันนั้นฝันเมื่อคืนนี่
อ่า
อืม
ฝันว่าสร้างไร
โอ้
อ้าว
สร้างมันไรเนาะคือจังอยู่ในป่านี่แหละ
ครับผม
สร้างไรมันเลยขึ้นต้นไม้
อืม
อืม
ขึ้นต้นไม้ไว้ ต้นไม้มันก็เป็นภูมิเนาะก็เลยขึ้นไป สร้างขึ้นน้ำบาทนี่
เออ
สั่ง
สร้างขึ้นต้นไม้น้ำบาทนี่เป็นไงบาท ไปตีเตียวเด้อ
โอ้
สร้างมิตรขาน่ะ
แล่นหนีสร้าง
อ่ะ
แล่นหนีสร้างขึ้นต้นไม้
ขึ้นต้นไม้
ว่ามันชีวิต เนาะ
สร้างก็ขึ้นน้ำอีก
นั่นแหละ สร้างคืนน้ำอีกปีนต้นไม้น้ำ
สร้างกับ ปี ปีนขึ้นไปน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ
สร้าง
้ สร้างขึ้นน้ำ โอ้ยสร้างก็สิเก้าตัวเนาะสิเป็นหยังคือว่าจังไดสั่น
สร้างน้อยบ่
นั่นแหละสร้างไงนี่แหละง่ามันบักขาวๆ
สร้างน้อย สร้างไง
โอ
ยาวๆนี่แหละ
แต่ว่าอาจารย์เห็นทางยามใดเก่ามากเลยดิ
้
เออ
เออเก่ามันสิมาเนี่ย
ขันตัวหนึ่งกับไม่เก้าหนึ่งสินะขัน
เนี่ย
เออ
สองตัวก็เก้าสอง
อืม
แม่นอยู่มาจากตัวบัดนี้
ที่เขาตีผิดน่ะ
มันตัวเดียว
มาตัวเดียว
ห่วย
เออ
มันสิบ่91ติ
ว้า
กับ
หึสิได
เอา
97
ก็หาตัวเนาะ
95ติ โอ้
95 96ไปซะ
โอ้อาจารย์สมอยู่เทิงต้นไม้
อืมเพิ่นก็น้ำหาตัวเพิ่นบ่ได้เป็น
เออ
โอ้
พระละนี่บาดนี้
เนี่ยไม่ได้เป็นพระไหม
โอ้ติ
ง่าย
โอ
ไม่ได้เป็นพระดิ
้เอาคืออีหลีล่ะเนาะ
ว่าหากับหกนี่ขึ้น
อืม
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าบ่ทันได้60เป็นบ่
แมน
โอ้ มึงโอ้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ไม่รุ่นเนี่ย
เออแสดงว่ายังอยู่หาอยู่
เออ
ยังหา95เนาะ
โอ้แสดงว่า
อืม
นิมิตหมายนี่ก็คิดว่าอาจจะขึ้นบนเนาะเพราะว่าแล่นขึ้นต้นไม้ไหม
อืม ครับผมอืม
อ่า
อืม
เรียนขึ้นเทิงต้นไม้เด้ก็ต้องอยู่บนนั่นล่ะ
ยังเครื่องต้นใหม่เลย
บนอยู่ต้นบกเขานี่วะ
ในใจ ตีเป็นตัวใดอาจารย์สมตีเป็นตัวใดครับ
ฮะ
ในใจนะ
ไง109อันเดียว
เอ้า
เอ้าคือเป็นจังซั่น
<laughs> เออ
<laughs> เอาก็แล้วแต่
อืม
FC ตี
โอ้นั่นเห็นบ่
มา
เออ
อัน10บอกยังไง
109อันเดียว
จังไหนจังว่าจังสั่นบ้านนี่
เอาสร้างมาตัวหนึง
สร้างตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง
เออมันศูนย์เด้มันใจหายนะมันไล่คนเนาะ
โอ
โอ้
โอ้ที่มาของ
้
เอาความมาของเงินมีศูนย์
สูตร
อ่า
สร้างตัวหนึ่งมันศูนย์
เออมันศูนย์เด้ ก็แล้วแต่
อ่า
FC สิตีเอา
มันศูนย์ให้อาจารย์สม
แม่นบ่ล่ะ แม่น
อันที่บ่905บ่
ก็แล้วแต่ว่าก็ตีให้
แม่นบ่
อืม
109
เอาสำหรับตัวโตเพิ่น 109
109 เอ้า ครับผม
อืม
ก็แล้วแต่ FC สิตีเอาตัวใดก็แล้ว
แล่นขึ้นต้นไม้พี่น้อง
ครับ
แต่แม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
ที่เจ้าสิตีแบบใดก็ตี
เออเออ
อ่า
จังซี่นะ
เออ
ที่แน่ๆช้างหนึ่งเชือก
แม่น
คนเหรอผู้หนึ่ง
อ่า
ไล่คอด่ากันขึ้นต้นไม้พี่น้องเอ้ยเออ
ก็เลยที่ไปที่มาของ109
แม่น แต่ว่าแล้วแต่
นึ
FC เพิ่นสิตีเอาเอง
บัดนี้ไอ้ที่ไปตีหันแต่ว่าทางทีมงานนี่สงสัย95เห็นบ่
นาเทียตีบ่ถึก
เอาก็ขึ้นเพื่อไป
เออก็
เออคือ
สั่นแล้ว
คิดไปเห็นบ่
เพื่อเนาะ
เออ
ล่ะ
เพิ่นก็น้ำหาเนาะ
เออลางเที่ยนั่น
เออ
FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยเก่าหาแน่นอน
เออ
อ่า
สิมาศูนย์ถึงมันจะใส่เอกสิว่าแล้วมัน
โอ
โอ
บ่
้
้อืม
ขาดบ่ถึงเลยเด้อเนาะ
ไม่
<laughs> ขาดบ่ถึง
ไม่ดีเนี่ย
เออ
ได้เลยเด้อ
แม่น
อ่า
แต่ว่าบนอย่างเดียวห้ามลงล่าง
โอ้
โอ้
ช้างนี่ขึ้นบน
แม่นบนบนเป็นบน
อืม
บนเป็นบน
น้อยๆพี่น้องน้อยๆ ตามตำรับเพิ่นนั่นแหละเพราะว่า
ตามลัทธิของเพิ่นเพิ่นเคยฝันยัง
แต่ อ่า
ดีแบบเร่งท่าน
เห็นว่างวดก้อนน่ะเนาะ
เออ
อืม
เขายังตีให้427เลย
เออ
อืม
ลอดใต้ตาราง
เอ้ยกับ68เสยเลย
<laughs>
มันได้สั่น
อืม
ลอดใต้ตาราง ครับผม
อืม
อันนี้อย่าลืมเอาหัวลงนะครับ109 1กับ106นำ
อย่าลืมเอานั่นกันแล้วแต่มึงหันเนาะ
แต่ว่า ความสงสัยของทีมงานกติวางท่านแล้ว
แม่น
อืม
สร้างไร
แม่น
นี่คือความสงสัยที่เราครับ
แม่น
แต่ความเป็นจริงกับผู้ละวันที่1ผู้ละค่อยชู
อืม
เดี๋ยวอัน มื้อแลงก็สิไปอันนั้นยุ่นละเดี๋ยวสิ
อืม
โทรบอกดอก
โอ้มือแรง มือแรงจะมีพิธี
อืม
แม่น
ขอโชคคือกัน
ขอโชคคือกัน
อืม
มื้อแลงมันถึง
โอ้เอาพี่น้องเนาะ
ครับผม
เราติดตามไปพร้อมๆกันเพื่อ ได้ตัวเลข
อืม
แม่น
ตัวดีมาฝากตอน เนาะแต่ว่าเบื้องต้นคือเลขความฝันของอาจารย์สมนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝันตองวัดก็คือ67
ครับ
เก็บตัวเดียวกูโล
ต่องวด67ตัวเดียวล่างเน้นให้ตั้งหาก
เน้นล่างความ
ครับ
ครับผมอืม
อืม
แต่ว่ากันไผจะซื้อขึ้นก็ซื้อขึ้นตัวนึงก็ได้68ก็ได้
อืม
จังซี่นะอาเจียมัน
อืม
หลอดปองคือหวดเมื่อกี้นี่
อันเดียวป่ะ
เดียวกันนะ
เอาตัด
อืม
อันนี้มันอันนั้นมันแข็งเดียวมันกระจักให้มันก็
เอออันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
อืม
เด้อ FC
อืม
ให้ไปตีน้ำเนี่ยเด้อ
อ่า แปลปริศนาพี่น้อง
เตีย เตียน้ำแน่นะครับเนาะ
ไปตีน้ำตีน้ำ
ฝันแม่นแล้วล่ะ อืม
ก็ซื้อ ขึ้นจากตัวนึงก็ได้ดอก
อืม
อืม
คือล่างก็ ซื้อ77ก็ได้
อืม
ว่างวดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ขึ้นตัวนึงกันบ่
ครับ
แม่นขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มนึง บอก68มันขึ้น78
เออ
อันนี้คือกันแหละบอก
บอก278บ่
ไหน
สามตัว
งวดเมื่อกี้นี่
เออ
บัว
ตัวไหน
2 4 427
427
แม่น
อ๋อครับ 427มันก็มันลงบัดนี้
งวดเมื่อกี้
อืม
มันลงตัวนึง
ข้างล่างขึ้น
เรียกบนนะมันลงตัวนึง
แคปหน้าจอครับผมขอ
ข้างบนลง
แม่น
ให้เฮงๆปังๆครับ
ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม โศกมารดำด้วยจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
หาซื้อไว้เลยนี่ลอตเตอรี่ไปหาซื้อได้
ครับ
โอ้
ครับมื้อนี้ล่ะ
ครับ
หาซื้อไว้เลย
อันนั้นกันอย่าลืมเอา109นี่106ด้วยครับเด้อ บ่ได้หัวลงให้เด้แต่ว่า FC ต้องเอาหัวลงเองครับ FC ครับเน้นล่างเน้นบนครับ FC ครับผม ครับ
เพราะว่าดัน ก็สิบ่อนนั่นนี่สร้างเอาหัวขึ้นเด้บ่ได้เอาหัวลงเด้
โอ้โอ้มันขึ้นต้นไม้
ขึ้นต้นไม้เด้
โอ้ สร้างมันศูนย์ครับพี่ครับเอาหัวขึ้นต้นไม้
มันไล่เนาะมันสูน
ครับ
ขึ้นต้นไม้นำเว้ย
ขึ้นต้นไม้นำไป
แม่น
เอา
กว่าสิว่าเรียกบนอย่างเดียวนี่
แคปหน้าจอครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ
ครับ ครับผมสุขหมานครับผม
ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์สม
ครับผม